สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ วันนี้คัดเลือกมีดมาละทีนี้โอ้ของเริ่มเข้ามาแล้วครับ ก็เอาเริ่มจาก อะไรวะ จากนี้แล้วกัน นะฮะ Spyderco นะครับ ตึม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับที่ร้านขายมีดก็หลาย ๆ แบรนด์แต่แบรนด์หลัก ๆ ก็คงจะเป็นตัวนี้กับมีดตระกูลมีด Buck นะครับ Buck Knife มีดที่ขายดีที่สุดในโลก เพราะว่าเป็นอเมริการาคาไม่แพง นะครับ แล้วมันก็หน้าตาดีเป็นมีดเหมาะใช้เหมาะเก็บราคาแบบโอเคอะถ้าคุณไม่ชอบเน้นมีดจีนนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ต้องการแบบไหลๆสินค้าเทคโนโลยีแบบจัดๆหน่อยนะฮะก็หนีไม่พ้นกับ Spyderco วันนี้ผมหยิบมาเล่าให้ฟัง 2 รุ่น เราจะเริ่มต้นกันที่ Paramilitary 2 ก่อนนะครับ อีกรุ่นอะไรก็ตามไปดูเรื่อยๆแล้วกันนะฮะผมจะอธิบายผ่านสินค้าไปเนี่ย รุ่น C81 GP2 นะครับ เป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ สินค้ามันจะมีรุ่นมาตรฐาน มาตรฐาน for use เลยอะสำหรับการใช้งาน กับ ไม่มาตรฐานละ คือดีแหละ แต่ว่าเขาไม่ได้เอาไว้ใช้ละ เอาไว้สะสมเป็นของแบบของเก็บสะสม แต่นี่จะเป็นเลเวล1เลเวลเริ่มต้นของคน หาสินค้าคลาสนี้มาใช้ครับสินค้ามันมีหลายคลาสนะครับ ตัวนี้เป็นตัว made in USA แล้วก็แต่ก่อนถ้ามันจะดังกันมากๆ คือ Spyderco Native Native 5 นะฮะ มีไหมเนาะมีเปล่า มีไหมเนาะ อ่ะมี แต่ไม่ได้อยู่แถวนี้แน่เลย ไม่เป็นไร Spyderco Native นะครับ Native Series 5 แล้วก็พี่มีอะไรให้เลือกบ้างไหมอเมริกา ถ้าเถิบขึ้นมาหลังจากพวก Native ก็เป็น Manix นะครับ แต่ว่าก็ขายไม่ค่อยดี แล้วก็ขึ้นมาเลยที่ขายดีมากก็คือ Paramilitary 2 เนี่ยนะครับพลาดมานานละแกะให้ดูแล้วกันนะครับ แกะเข้ามาในกล่อง แสดงมาอย่างนี้นะครับ บางรุ่นนะ บางรุ่นบางกล่องมันจะมีสติกเกอร์มาด้วยพวกรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะแถมมาในกล่องด้วยแต่อันนี้มันจะปิดอยู่นะครับ บางคนไม่รู้นะฮะก็เปิดให้ดูมี แต่บางรุ่นก็ไม่มีนะ ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องซีเรียสกัน นะครับ บางรุ่นมันก็มีมาบางรุ่นก็ไม่มี มันก็แค่สติกเกอร์พี่จะไปยึดติดอะไรกับมันเยอะ อ่ะ หยิบออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณชอบมีดสไตล์แบบSpyderco Endura ก็จะตัวใหญ่ประมาณนั้นนะครับ อ่ะทีนี้เรามาเรียนรู้มันไปด้วยกัน รุ่นนี้รุ่น Paramilitary Paramilitary มันแปลว่ากองกำลังกึ่งทหารในภาษาอังกฤษนะครับ หรือก็เรียกว่าทหารรับจ้างนั่นแหละเขาก็ออกรุ่นมานะ ทีนี้เรามาดูบ้างว่าเฮ้ยกว่ามันจะมาเป็นตัวนี้ได้อะมันมาจากอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลย ผมดูที่ล็อกก่อน ล็อกตัวนี้เป็นล็อกลิขสิทธิ์ของเขานะครับ เรียกว่า compression lock คือตัวล็อกมันจะมาอยู่ข้างหลัง แรงเวลาแรงเปิดอ่ะมันจะเบาครับ มันจะนิ่มกว่าระบบอื่นเลย แล้วมันก็จะมา โดนล็อกอยู่ที่หลัง นั่นเองจะไปเตะล็อกอยู่ที่หลังอ่ะ ก็คือถ้าแรงเสียดทานที่มากที่สุดคือจุดสุดท้ายก่อนที่มันจะล็อก ทำให้เวลาเปิดมันจะลื่น พอเรากดล็อกเนี่ยมันก็จะดิ่งออกมาเลย โอเคไหมฮะ นิ้วดีดออกมาก็ได้นะครับ มันเขาเรียกว่าเป็นระบบที่ลื่นมากนะแล้วก็เป็นเรือธงเลยของ Spyderco เพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็น liner lock เหมือนกับเขา back lock เหมือนกับเขาแต่ compression lock นี่ ผมชอบมากรุ่นที่มันออกมาแรกๆเลยโอ้โหพารายิ่งเจ๋งเว้ย เขาพัฒนาระบบล็อกนะครับให้มันไม่เหมือนใครแล้วก็ทำได้ดีด้วย อะไรดีก็ว่าดีอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีใช่ไหมตามนี้ ส่วนระบบข้างในนะครับเขาไม่ได้เน้นน้ำหนักอะไรมากแต่เน้นการใช้งานเลยสมัยแรกๆที่มันออกมาก็คือเน้นการ use เลย เน้นสำหรับการใช้งานตัวนี้จะเป็นด้าม G10 นะครับจับแล้วมันจะหนึบมือมากก็คือไอ้ G10 scale เนี่ยก็เรียกว่าเป็นสุดยอดของอุปกรณ์ทำมีดใช้งานแล้วแหละ นะครับเราไม่ต้องนับมีดสะสมที่เป็นเขาทรงเขาสัตว์เลยนะ G10 scale นี่แม่งสุดยอดแล้ว ถัดมานะครับนอกจากด้ามจับแล้วแล้วก็กลไกข้างในที่ไม่ได้โหลดภาระอะไรเยอะก็คือน้ำหนักไม่เยอะนะครับน้ำหนักจริงจะมาอยู่ที่หัวเลยประกับก็มีอยู่นิดหน่อยนะครับเอาไว้เสริมความแข็งแรงแล้วก็ระบบการล็อกก็ดี ต่อมาก็มาดูเรื่องคลิปเขาก็ทำให้ย้ายได้ทั้งหมด4จุดเลยคุณจะย้ายไปไหนก็ได้นะครับ4จุด ดีไหมดีมากนะครับ สิ่งต่อมาก็คือ ใบมีดใบมีดเราคุยกันไปเยอะแล้วนะครับ ทีนี้เรามาย้อนดูก่อนว่าเฮ้ยกว่ามันจะเป็นแบบนี้มาได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรขึ้นมาวะ มันก็เกิดจากการพัฒนาสินค้าขึ้นมานั่นแหละครับ สินค้าแต่ก่อนมันจะมีอะไรอ่ะมันก็จะมีเป็น liner lock แล้วก็เป็น back lock ใช่ไหมฮะ ปัญหาของมันก็คือถ้าเป็นระบบ liner lock ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เรามากับ Tenacious เจอพอดีเลยด้ามดำ Tenacious เนี่ยแต่ก่อนนะครับ เอ้ยพูดไขว้ไปไขว้มาไม่เป็นไรพี่ค่อยๆฟังมีสมาธิค่อยๆฟังนะฮะอย่าต้องรีบข้ามข้ามไปบ่อยๆจะงงนะครับฟังเรื่อยๆงงเหมือนเดิม มีแต่ก่อนก็เริ่มมาจาก liner lock เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่น military อะไรมันก็เหมือนกันเลยครับ ทำเหมือนกันเลยทุกยี่ห้อก็ liner lock กันเหมือนกันมีทุกยี่ห้อเลย ปัญหาของ liner lock ก็คืออะไร มันก็ดีนะนาย ทำไมอ่ะมันมีปัญหาอะไรอ่ะ ถ้าคนที่เขาคิดแบบนี้นะครับเอาไปอยู่แผนกพัฒนาไม่ได้เพราะนี่มีนี้ดีที่สุดในโลกแล้วไม่เคยมีปัญหาอีกเลย พัฒนาต่อได้ไหมไม่ได้ ไล่ออก ไล่ออกโหนายดีอยู่แล้วดีที่สุดแล้วเนี่ยมีดีกว่านี้ มึงคิดไม่ได้เหรอ ไปทำที่อื่น คุณดูนะ แต่ก่อนมีดก็จะเป็นแบบเนี้ย พอมันพัฒนามาสุดมันก็ลงไปที่จีนโยนให้จีนผลิตเป็นสินค้าแมสนะครับก็จะเป็น Spyderco Tenacious มาใช้นะครับ โอเคไหมโอเคนะทำให้ราคาไม่แพงลดเกรดวัสดุลดอะไรลงไปหน่อยแล้วก็สามารถปั๊มมาทีได้เยอะๆขายได้ทั่วโลกแล้วก็คนก็รู้จักมีดยี่ห้อนี้เป็นอย่างมาก ระบบ liner lock ไอคนที่เขาคิดคัดสรรว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ระบบที่ดีที่สุดในโลกนี่หว่าเราต้องคิดใหม่พอคิดใหม่ก็คือเฮ้ยไอระบบ liner lock เนี่ยแรงเสียดทานมันอยู่ตอนเริ่มนี่หว่าเพราะมันต้องเอาชนะ การเปิดแรงเสียดทานนี่มันหนีบแก้มมันอยู่แก้มมีดอ่ะมันก็จนสุดปั๊บโอเคแรงเสียดทานจะน้อยที่สุดคือตอนที่มันหลุดจากไอแรงบีบตรงนี้ไปแล้วให้มันไปดันล็อกละ แรงเสียดทานเจอจากบีบจากมากไปน้อยเขาก็เลยแก้เฮ้ยถ้างั้นกูเริ่มจากน้อยไปมากได้ไหม เปลี่ยนล็อกไหมนาย รับผู้จัดการใหม่มาแล้วใช่ไหมเอาล็อกมาไว้ตรงนี้ไหมนายพัฒนาแล้วเฮ้ยดีเว้ยเฮ้ยมันลื่นดีอ้าวไปไงต่ออีกอะ ล็อกดีแล้ว โครงสร้างมันเทอะทะไหม เฟรมข้างในดูมันจะหนาๆไปไหมวะ เฮ้ยเราเอาให้มันแบบ ให้มันเหมาะกับการใช้งานไหม นี่ไงเห็นไหมเป็น G10 แล้วก็มีไอ้ประกับไปอยู่ข้างในเลยมี G10 แปะหุ้มอยู่ข้างนอกเป็น cover อีกทีหนึ่ง เฮ้ยเริ่มเข้าท่าแล้วเว้ยเฮ้ยถ้ามันจะขึ้นไประดับนี้นะต้องเลือกวัสดุที่ดีมาทำก่อนโอเคนายไอ้นี่แต่ก่อนมันก็เป็น G10 นะมันออกมารุ่นใหม่เป็นรุ่น lightweight สมมุติละกันแต่ก่อนมันเป็น G10 เฮ้ยงั้นเราก็เอา G10 มาใช้ดิเอา G10 ที่อเมริกาเนี่ยออกมามี G10 แล้วเว้ย โอเค เราได้มีดรูปร่างใหม่พร้อมออกตลาดแล้วนะครับระบบล็อกใหม่นะครับแต่ G10 ก็โอเคถือว่าเป็นสุดๆเขาเอากันอยู่แล้วในมีดกลุ่มที่มันมีราคาหน่อย คลิปล่ะก็ย้ายได้สีด้านแบบนี้เลยนายโอเค ย้ายเลยทำคลิปมา แล้วเราต้องทำอะไรอีกวะ เฮ้ยแล้วถ้าคนมันใช้งานอ่ะในภาคสนามมันใส่ถุงมือนายถุงมือภาคสนามมันหนานะ เอาถ้าถุงมือมันหนามันกะไอ้รูนี่มีปัญหาไหมอ่ะ มีนาย มียังไงวะไหนเล่าให้ฟังสิก็ถ้ารูมันเล็กก็จะเปิดยากกว่ารูใหญ่งั้นเจาะรูให้มันใหญ่ขึ้นนี่ไง เปลี่ยนรูให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยเว้ย เวลาเขาใช้งานไม่ได้ใช้ง่ายๆเวลาใส่ถุงมือมันใหญ่นี่เวลาเปิดมันจะได้แบบสะดวกโอเคไหมนาย นี่คือฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ไอ้คนที่มันจะพัฒนามันจะต้องคิดอยู่แล้วว่า เนี่ยสุดๆแล้วอ่ะ มันไปไงต่อมันไปต่อก็ได้ครับมันไปต่อก็ได้เดิมพันกับไอ้คนที่มันคิดว่า มันพัฒนาต่อได้เดิมพันกับมันมันจะมีของออกมาเล่นเรื่อยๆส่วนไอ้คนที่คิดว่านี่แม่งสุดยอดของสุดยอดแล้วจบจะไปต่อที่ไหนไม่ได้อีกแล้วเพราะ ไม่เกิดการพัฒนาแล้ว นี่สุดยอดแล้วนะครับถ้ารถยนต์สุดยอดแล้วป่านนี้เราจะไม่มีเครื่องบินนั่งกันแน่นอนฮะถ้าไอ้คนคิดรถยนต์เนี่ยแม่งสุดยอดแล้ว มันจะไม่มีทางมีเครื่องบินเจ็ตแน่นอนจะมีแต่เครื่องบินไอพ่นธรรมดาจะไม่มีทางมีเครื่องบินเจ็ตแล้วก็จะไม่มีทางมียานอวกาศแน่นอนถ้าคิดว่าเครื่องบินแม่งดีที่สุดในโลก นะครับ พัฒนากันต่อไปฮะ ไอ้นี่นะครับผมพัฒนามาเป็นตัวนี้ละสมมุตินะเราไปไงต่อนาย ออกขายวางตลาดแม่งเลย เหล็กกันนายเหล็กก็ใช้ CPM S45VN แต่ก่อนก็ไม่ใช้เบอร์นี้นะสมมุติเราเริ่มกันที่เบอร์นี้นะCPM S45VN ออกเบอร์ไหนก็ได้ให้มันไม่ซ้ำกับไอ Native อะแต่ก่อนก็ใช้เหล็กแบบ Native นั่นแหละแต่ไปเฮ้ยเราเปลี่ยนรุ่นใหม่ละเราเปลี่ยนเหล็กดิ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมมันต้องเปลี่ยนเหล็กนะครับ เพราะถ้าเกิดมันใช้เหล็กแบบ Native เป็นรุ่นอเมริกาตัวเริ่มต้นนะครับผมต้องหา Native ให้เจอแป๊บนึงนะครับ แล้วก็เจอ ต้องหาเว้ยอ้าวเจอแล้วครับ ผมเจอ Spyderco Native ผมแล้ว ในกล่องนี้ไม่มีสติกเกอร์ <laughs> บอกแล้วมันมาแล้วแต่รุ่นบางรุ่นมันก็แถมมา แต่ไม่ต้องซีเรียสมันก็แค่สติกเกอร์ที่มันมาพร้อมกับรุ่นนะครับ โป๊ะ Native 5ยุคนี้ใช้ CPM S30V ในขณะที่ Paramilitary 2 ตัวนี้ใช้ CPM S45VN เหล็กตัวไหนดีกว่า ตัวนี้ดีกว่าจึงหนึ่งเป็นเหล็กที่พัฒนาขึ้นมานะครับ วางลงก่อนนะอ้าวทำไมไม่ใช้เหล็กเดียวกันนะอเมริกาเหมือนกันนี่ ถ้าคุณมี S30V อยู่แล้ว และ Paramilitary ออกมาก็ S30V เหมือนเหล็กที่คุณมีเลย คนบางคนก็จะคิดแค่ว่าเฮ้ยเหล็กนะแค่เหล็กเปลี่ยนโมเดลใช้เหล็กเดิมไม่ต้องซื้อก็ได้มั้ง ตัวนี้ก็ได้นี่นะด้ามมันไม่ G10 ก็ไม่เป็นไรนี่เราก็ไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้เราก็ใช้ไปต่อ <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วเจอลูกค้าแบบนี้ทำไง นั่นนะสินายงั้นเราเปลี่ยนเหล็ก เฮ้ยมึงความคิดดีนี่ว่า เปลี่ยนเหล็กเลยเป็นเหล็กอีกเบอร์หนึ่งที่ไม่ทำกับอเมริกาตัวแรกเขาเกิดอยากจะได้ตัวนี้ด้วยเพราะตัวนี้จะไม่เหมือนตัวนี้เลยล็อกก็ไม่เหมือนเหล็กก็ไม่เหมือนด้ามจับก็ไม่เหมือนชื่อรุ่นก็ไม่เหมือนนั่นแน่ ซื้ออีกเล่มหนึ่งเรียบร้อยฮะเรียบร้อยเสร็จอเมริกาแล้ว ขายไปขายไป เฮ้ยขายเรื่อยๆนี่ว่าเฮ้ยคนเริ่มมีอันนี้แล้ว นาย เขามีกันหมดแล้วนะเอาไงต่อเดีย มีสองทางเลือก แต่ส่วนใหญ่บริษัทมันเลือกทั้งสองทางเลยแต่ก่อนมันเอาเลือกเอาทางนึง เปลี่ยนรุ่นไหมเพิ่มรุ่น หรือรุ่นนี้แหละเปลี่ยนเหล็กเปลี่ยนสีด้ามเปลี่ยนเหี้ยอะไรก็ได้ให้แม่งไม่เหมือนอันเนี้ยแต่เป็นรุ่นเนี้ย Para2เหมือนกันเนี่ยเป็นรุ่นเหี้ยอะไรก็ได้เปลี่ยนเหล็กเปลี่ยนเหล็กเป็นส้นตีนเป็นไม้ก็ได้ช่างแม่งเปลี่ยนไปเถอะ เอาไหม ถ้าเปลี่ยนปุ๊บก็จะมี Para2ด้ามสี Para2ใบดำ Para2ใบกึ่งหยักไปเรื่อยฮะไปเรื่อยเปลี่ยนหัวแต่ล็อกเดิมนะ ด้ามเปลี่ยนสีหน่อย ไปนานเข้านานเข้าเปลี่ยนด้ามตัวนี้ให้มันเป็น lightweight อันนี้คือเปลี่ยนในตัวของมันนะครับปรับแล้วก็ออกรุ่นมา ทีนี้ละมึงไอเนี่ยสำหรับซื้อไปใช้ซื้อไปแล้วใช้งานด้ามดำอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาแต่ถ้าสะสมตัว2ตัว3ตัว4ถ้าเป็นซีรีส์เดียวกันนะ โอ้มึงเหมือนซื้อรถเบนซ์รุ่นเดียวกันน่ะซื้อ S Class มาแล้วแม่งมี10สีอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย <laughs> อย่างเงี้ยเขาเอากัน โอเคไหม นาย ไอ้มุกออกรุ่นใหม่อ่ะเขารู้แล้วนะตลาดก็ซื้อหมดแล้วนะเอาไงต่ออ่ะ งั้นกูก็ออกรุ่นใหม่สิวะ แล้วจะออกรุ่นไหนอ่ะนายคิดหัวแตกนะ จะเปลี่ยนล็อกมาอยู่ที่อื่นมันไม่ใช่ง่ายนะไอ้พรสวรรค์ในการคิดให้มันไม่เหมือนใครอ่ะ ถ้างั้นเรา ระหว่างที่เราคิดพัฒนาล็อกตัวใหม่ของ Spyderco เนี่ยเราออกรุ่นใหม่ไหมที่มันคล้ายๆแบบเนี้ย แล้วราคานะ เราขายแพงแล้วนี่หว่าขายมันถูกลงดิให้มันถูกลง ถูกยังไงได้บ้างอะนาย ย้ายประเทศไหมโอ้ย้ายประเทศเสียรุ่นไม่ได้รุ่นนี้ต้องอยู่อเมริกาเราจะลดต้นทุนไม่ได้เหล็กเราก็เปลี่ยนแล้วด้ามเราก็เปลี่ยนแล้ว เอางี้ละกัน มึงเลือกเอานะว่าจะเปลี่ยนรุ่นนี้ให้มันใหญ่ขึ้นหรือจะปรับรุ่นนี้ให้มันเล็กลง เลือกถ้าใหญ่ขึ้นมันก็ไปชนกับรุ่น military ดีนายเฮ้ยแต่มันไม่ใช่กับไม่ล็อกแต่มันไปชนรุ่นนั้นว่ะ งั้นทำให้มันเล็กลงไหม เอาลองดู เราจะทำรุ่นนี้ให้มันเล็กลงนะครับ แม่งก็เลยไปคิดมา กลับด้านอีก ถูกแล้ว <laughs> Para 3ฮะ C223 GP งั้นเอางี้ ปรับให้มันเล็กลง ให้ราคามันถูกลงนิดนึง เผื่อคนก็ซื้อสนใจแม่งจะมาสไตล์แบบEndura Delica เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวกูออกเล็กกว่านี้ก็เอาสูตรแบบ Dragonfly มาเลยมาแล้วครับ Para 3ในกล่องมีติ๊กเกอร์ป่ะ มีติ๊กเกอร์ <laughs> มากับ Para Para 3มาแล้วครับเหมือน Para 2ทุกรุ่นเลยแต่เล็กลง เหล็กลากก็เบอร์เดียวกันด้ามสีดำด้าม G10 ก็เบอร์เดียวกันเอามาตัวนี้มา ได้แล้วนาย มีนี่แล้วใช่ไหมนี่มียังนำเสนอเข้าตลาดไป Para 3ก็เริ่ม run ในตลาดครับ พร้อมๆกับ Para 2 run เข้าไปในตลาดโยนเข้าไปเลยตุ้ม ผลิตอันนี้ออกมาเยอะๆๆๆคนก็เริ่มซื้อแล้วเฮ้ย Para 3เว้ยรุ่นใหม่เว้ยรุ่นใหม่เว้ย พอซื้อพอคนรู้จักบางคนรู้จัก Para 3ผ่าน Para 2บางคนรู้จัก Para 3เขาเกิดมาใน gen นี้เอ้ยเกิดมา Para 3เลยเฮ้ยแต่ก่อนมันมี Para 2นี่ว่า รุ่นนี้ก็หายากขึ้นครับทำให้มันมีเสน่ห์ในการที่เฮ้ยมันไม่ค่อยมีแล้วนะเดี๋ยวนี้กูเข้ามาเล่นใน generation นี้ไปเจอไอ้นี่แล้วไอ้ตัวนี้ก็มีแต่ตัวนี้จะหายากกว่าตัวนี้ ตัวนี้เหมือนกันนะเล่นเปลี่ยนเหล็กเปลี่ยนด้ามเปลี่ยนสีเปลี่ยนเหี้ยอะไรกันเหมือนอย่างนั้นเลยรุ่นพี่มันก็ลอกมาโรงงานเดียวกัน ไอ้ฝ่ายคิดมันก็คิดเข้าไปไอ้ฝ่ายขายมันก็ขายเข้าไปนะครับพอออกมาเป็นรุ่นอย่างนี้ Para 3ดีไหมดี ดีเลยแหละ เพราะว่ามันเป็นรุ่นแบบรุ่นเรือธงเลยอะนะครับอ้าวแล้ว Para 3เป็นรุ่นไหนอีกนี่ มาอีก อันนี้ผมให้ดูเป็นน้ำจิ้มไปนะครับก็เป็น Para 3รุ่น lightweight ตัวนี้ด้ามเปลี่ยนหน่อยลดราคาลงมาหน่อย ลดราคาแล้วเปลี่ยนเหล็กดีวะเปลี่ยนเหล็กอันนี้เป็น CTS BD1 เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดวันหลังเฮ้ยด้ามเป็นคลิปลวดเปลี่ยนคลิปเป็นคลิปลวดหน่อย เฮ้ยประกาศเป็น FRN ปรับไปเอาอีกไหมเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่ง ไหนๆเขาเรียกอะไรไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาอีกตัวหนึ่งนะครับ งั้นเปลี่ยนเหล็กนายเป็น lightweight แต่เปลี่ยนเหล็ก CPM SPY 27มาเปลี่ยนสีด้ามอันนี้เป็นตระกูล lightweight นะฮะ lightweight คลิปลวด คือเปลี่ยนให้มันไม่เหมือนกันน่ะมันก็ปรับรุ่นมาเรื่อยๆนะครับใช้ระบบ Compression Lock เหมือนกันแต่เฮ้ยเอาพรีเมียมหน่อยเป็นด้ามสีหน่อยอันนี้เป็นมีดใช้งานไว้อันนี้เป็นมีดสะสมมันก็แยก ซีรีส์ออกไปนะครับแยกออกไปนี่ตระกูล Para 3ด้าม G10 ด้าม FRN เหล็กไม่เหมือนกันเห็นไหม มันก็แยกออกมาอย่างนี้ นั่นเองนะครับ นี่คือ การพัฒนาสินค้าการแก้ปัญหาสำหรับคนที่คิดว่า มันมีสินค้าตัวนี้จะต้องติดปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนักที่เขาพัฒนาเขาจะต้องคิดแบบนั้นคิดในหลายๆมิตินะครับแล้วก็เวลาแก้สมการเขาแก้มาทีละมิตินะเขาจะไม่ออกมาโป้งเดียวเลยเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์แบบเป็นสินค้าชนิดใหม่ในโลกเป็นรถยนต์ระบบไอพ่น มันจะค่อยๆทำมันจะค่อยๆลดล้อก่อนมันจะค่อยๆลดแหล่งพลังงานก่อนมันจะค่อยๆปรับเปลี่ยนมันจะไม่ออกมาตู้มเดียวเป็นยานอวกาศออกมาเลยแล้ววิ่งบนถนนได้เลย <laughs> ยังมันจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับหลักการพัฒนามันเป็นแบบนี้ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับ ผมก็เล่าเรื่องราว การพัฒนาผลิตภัณฑ์อันนี้ในความคิดของผมนะครับคนเดียวเลยไม่ได้มี reference กับอะไรใช้ความรู้ความสามารถของผมส่วนตัว ในการที่ประสบการณ์ส่วนตัวว่าเขาทำอย่างนี้แหละมันมาจากแบบนี้แหละแล้วคุณเชื่อไหมตอนนี้นะระหว่างที่เรานั่งคุยกันเนี่ยไอบริษัทเนี่ย แม่งก็ต้องมีคนคิด ไอระบบล็อกตัวเนี้ยมันมีปัญหาตรงไหนวะแล้วเราจะออกระบบล็อกแบบไหนมาต่อไปใน generation ต่อไปผมเชื่อว่า มันจะมีระบบล็อกแปลกๆออกมาอีกที่ทำงานได้คล้ายๆกันแหละแต่ว่ามันจะปรับปรุงนั่นปรับปรุงนี่ ไม่เปิดได้เร็วขึ้นไม่เปิดได้ลื่นขึ้นก็เปิดได้ถูกลง เปิดได้ถูกลงก็ทำให้มีดมาราคาถูกลงหรือคิดสูตรเหล็กอะไรมาใหม่เฮ้ยปรับด้าม G10 สเกลใหม่อาจจะเป็น G12 ก็ได้ว่าไปฮะมันก็เปลี่ยนมาเปลี่ยนคลิปเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ลดน้ำหนักมันก็มีวิธีทำในหลายๆมิติในการผลิตมีดออกมา ทีนี้แหละอย่างที่ผมบอกว่าคุณมาโคจรมาเจอมันใน gen ไหนนะครับถ้าคุณอยากจะหาผมแนะนำให้หาใน gen นั้นแหละเช่นถ้าตอนนี้มันมี Spyderco Para 2 CPM S30 S45VN ให้คุณเล่นตอนนี้คุณก็ซื้อพวกนี้แหละคุณไม่ต้องไปฝันหา Paramilitary รุ่นแรก Para 1ต้อง มันไกลเกินไปแล้วถ้าเจอก็แพงอ่ะแล้วมันก็ไม่ใช่ของใหม่ด้วยนะเป็นของสะสมคือมันผลิตมานานแล้วแต่ถ้าคุณอยากได้จริงๆคุณก็ไปไขว่คว้าหาเอาแต่ถามผมจะถ้าอยากได้ของเล่นวันนี้เลย มันมีให้คุณเลือกเล่นตั้งเยอะแล้วคุณจะได้ไปเล่นวันนี้เลยครับแล้วคุณก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆแล้วมีดที่คุณถือเนี่ยณวันนี้อีก10ปีข้างหน้ามันก็จะกลายเป็นของเก่าซึ่งก็จะมีคนแบบคุณณวันนั้นนะมาถามหาและเมื่อนั้นมูลค่ามันก็จะขึ้น ถูกไหมฮะนี่คือการเล่นไปเรื่อยๆ นะครับผ่านช่วงเวลามาเรื่อยๆ อยู่ที่ว่าคุณมาแตะมันตอนไหนแล้วคุณก็มองหาอนาคตแล้วก็อดีตอย่าหาให้มันห่างกันเกินไป ราคาจะสูงหาให้มันพอเห็นพอเจอพอนะครับด้ามสีนี้มีใบดำมาไหมอ่ะดำก็ได้ได้ของเล่นวันนี้เลยเฮ้ยใบขาวกึ่งหยักไม่มีปัญหาอะไรเงี้ย ก็ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมก็มาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ